สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแจ็คเกษตรพัฒนาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดูเกษตรกรที่ใช้ 4T กับอะมิโนเรสฉีดพริกนะครับ วันนี้เกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ วันนี้กำลังเก็บพริกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยนะครับ ตามผมมาเลยนะครับไปชมวิธีการเก็บพริกนะครับ นี่ มืออาชีพเลยนะครับเนี่ย
คือเขาบ่ได้ใส่เนาะ
เก็บมาบ่เคยพอทีเทื่อหรอกค่ะ
ครับผม
มานี่เขาใส่โฟที่เด้อค่ะเด้อ
อะไรนะครับ
โฟที่จ้าโฟที
โอ่้
ใช้ดีหน่วยใหญ่ หน่วยดก
ครับผม
เพชรเพชรแซ่บแซ่บมาซิมเด้อค่ะมาซิม
มือไฟได้นะ
ครับ
เบาอีหลีเด้อค่ะเด้อเบาอีหลีบ่ได้ตัวเด้อนี่ความจริง
ตั้งแต่เก็บมานี่ไม่เคยเจอแบบนี้ใช่ไหมครับ
จ้า นี่หน่วยใหญ่ แล้วก็แน่นดีอีก นักน้ำหนักได้
ครับ
ของเขาดีอีหลีเด้อค่ะ ไปใส่เด้อโฟที่โฟที่ใส่ดีแห้ง
เราขึ้นเครื่องมันแตกจาก2จาก4เป็น8 8 8 8 8 8เพิ่มไปอีก12เราคิดเบิ่งว่าถ้าขึ้นชั้นเครื่องมันสิซ้ำไหนหน่วย
ครับโอ้สุดยอดครับ นี่นะครับ พริกงามมากครับผม โอ้โห สุดยอดครับ ยังไม่ไปไหนเลยครับ เต็มคู่แล้ว เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
<laughs> สำหรับวันนี้ผมก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่อยากจะ ทำ เกษตรหรือปลูกพริกเนี่ยให้ได้ผลผลิตอย่างนี้นะครับ โดยที่ไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ อยากจะให้แนะนำเปิดใจลองใช้ 4T ดูนะครับ แล้วพืชจะตอบโจทย์คุณเองนะครับ แล้วเพราะว่าพืชไม่โกหกนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ
ล้าน เปลี่ยนชีวิตคนนับหมื่นแสนล้านมุ่งสู่ความฝัน ผลลัพธ์เป็นจริง